สวัสดีครับ วันนี้ก็ มีมัลติมิเตอร์ราคาถูกฟังก์ชันครบมาแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยี่ห้อ UNI-T UT136C+ นะครับ ซึ่งตัวนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณ 590 บาทนะครับ สามารถซื้อได้ตามร้านอมร หรือช่องทางออนไลน์ได้นะครับ มาดูข้างในนะครับ เขาให้อะไรมาบ้าง หมดแล้วนะครับ สำหรับของที่มีมาในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว มิเตอร์นะครับ แล้วก็มีสาย ตัวนี้จะเป็นสายวัด อุณหภูมินะครับ ซึ่งความพิเศษของมิเตอร์ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชัน วัดอุณหภูมิได้นะครับ ซึ่งในตัวกล่องเขาก็จะแถมฐานมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูตัวเครื่องนะครับ การใส่ฐานเราก็ต้องแกะตัว เคสหุ้มออกก่อนนะครับ ตรงช่องใส่ฐานจะมีน็อตนะครับ แล้วก็ใช้ไขควงขันนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ถ่าน AA 2 ก้อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ถ่านไว้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่เคสนะครับ ครับต่อมาก็มาดูฟังก์ชันสำหรับมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะรองรับ Cat 2 และ Cat 3 ครับ สามารถ วัดโวลต์สูงสุดได้ที่ 1,000 โวลต์ ส่วน Cat 3 ได้ที่ 600 โวลต์นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นการวัดแอมป์สูงสุดนะครับ การวัดกระแสสูงสุด ฝั่งนี้จะเป็นการใช้ฟังก์ชันทั่วไปนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับจะเป็นการวัดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ตัวนี้จะเป็นการวัดไฟฟ้ากระแสตรง ต่อมาจะเป็น การวัดค่า แรงดันไฟฟ้า กระแสสลับและกระแสตรง แต่ว่าจะเป็น หน่วยมิลลิโวลต์นะครับ ฟังก์ชันไหนที่มีสีเหลืองเราสามารถกดปุ่ม select นะครับ สามารถเลือกฟังก์ชันได้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น DC อยู่นะครับ แต่ถ้าเรากดตัวนี้จะเปลี่ยนมาเป็น AC นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันนี้จะมี 3 ฟังก์ชันในตัวเดียวนะครับ เราก็ สามารถเลือก select นะครับ สำหรับตัวนี้ตัวแรกจะเป็นการวัด ค่าความต้านทานนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ พอเรากดมาจะเป็นการ วัดค่าความต่อเนื่องของสัญญาณนะครับ ถ้า เราไปวัดสายไฟ เส้นไหนที่มีจุด ขาดนะครับ มันก็จะไม่มีเสียงนะครับ แต่ถ้า สายไฟเส้นไหนยังเชื่อมต่อกันอยู่ มันก็จะมีเสียงปี๊ดนะครับ เราสามารถเอาไปวัด การเชื่อมต่อของวงจรได้นะครับ หาจุด ขาดหรือว่าจุดเชื่อมต่อได้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันการวัดค่าไดโอดนะครับ ส่วนฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นมัลติมิเตอร์ราคาถูก บางตัวจะไม่มีมาให้นะครับ สำหรับตัวนี้เขาก็ใส่มาให้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของการวัดค่า C หรือว่า capacitor นะครับ สามารถวัดค่า capacitor ได้นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นการวัดค่าความถี่ของสัญญาณไฟฟ้านะครับ มีหน่วยเป็นเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชัน HFE นะครับ การวัดค่าทรานซิสเตอร์แบบ NPN และ PNP นะครับ เราก็สามารถใช้ขามาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ สามารถ วัดค่าทรานซิสเตอร์ได้ สามารถดูค่าว่าทรานซิสเตอร์ตัวนั้น ยังใช้งานได้ไหม หรือว่า มันเสียหรือเปล่านะครับ หรือว่าค่ามันตรงกับที่สเปคเขาให้มาหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นการวัดอุณหภูมินะครับ สามารถ เลือกได้ว่าจะเป็นองศา C หรือว่าฟาเรนไฮต์นะครับ ส่วนฟังก์ชัน พวกนี้ก็เป็นการวัดค่ากระแสนะครับ จะเป็นมิลลิแอม ไมโครแอม แล้วก็แอมนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยววัดให้ดูคร่าวๆเบื้องต้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการวัดให้ดูเบื้องต้นนะครับ เอาสายจะให้มา เสียบลงไป ตัวแรกก็จะเป็นการวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ผมก็จะวัดฐาน 9 โวลต์ ให้ดูนะครับ ตัวนี้ค่าจะได้อยู่ประมาณ 9.67 โวลต์นะครับ ก็ใกล้เคียงกับสเปคนะครับ บางตัวผมไม่ได้วัดให้ดูนะครับ ก็จะข้ามไปเลยนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนบางตัวผมไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะวัดค่าความต้านทานนะครับ ของทรานซิสเตอร์นะครับ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ค่าความต้านทานจะอยู่ที่10 โอห์มนะครับ ก็คือผมได้อ่านค่าสีก็ได้ประมาณ 10 โอห์ม เดี๋ยวมาดูว่าวัดออกมาจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ได้ 9.8 โอห์มนะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับกับค่าตามสเปคของชิ้นส่วนนะครับ ต่อมาเราสามารถเลือกตรงนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันการวัดสัญญาณความต่อเนื่องนะครับ ของกระแสไฟฟ้าว่ามันเชื่อมต่อกันอยู่ไหมนะครับ หรือว่ามันขาด ถ้ามันขาดนะครับ เราตัวนี้มาแตะกันมันจะไม่มีเสียงนะครับ แต่ถ้ามันเชื่อมต่อกัน เราตัวนี้มาแตะ มันจะมีเสียงนะครับ นี่นะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นวัดค่าไดโอดนะครับ ก็ผมไม่มีนะครับ ก็ข้ามไปนะครับ ต่อมาจะมาวัด capacitor ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็น capacitor พัดลมค่าของมันจะอยู่ที่ 1.5 ไมโครฟารัดนะครับ แต่ว่ามันก็ใช้มาสักระยะหนึ่ง ค่ามันก็จะลดตามระยะเวลาการใช้งานนะครับ ดูว่าจะวัดได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ค่าจะได้อยู่ที่ 0.93 ไมโครฟารัดนะครับ ก็คือค่ามันลดลงมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับสำหรับฟังก์ชันต่อมาผมก็จะข้ามมาวัดที่อุณหภูมินะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดสายออกนะครับ เราก็จะใช้สายที่เขาให้มานะครับ มาเสียบลงไปมันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิห้องนะครับ ได้อยู่ที่ 33 องศา ตัววัดมันจะอยู่ที่ตรงปลายนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาอุณหภูมิร่างกายผมนะครับ ก็ขึ้นมา 37 องศานะครับ ก็ปกตินะครับ ร่างกายมนุษย์ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนปุ่มสีฟ้านะครับ จะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้กดค่านะครับ ให้มันค้างอยู่นะครับ สมมติผมวัดได้อุณหภูมิประมาณนี้นะครับ ผมกดโฮครั้งหนึ่งปุ๊บ ผมปล่อยค่าก็ยังอยู่นะครับ ก็กดอีกครั้งหนึ่งก็ค่าโฮก็จะหายไปนะครับ ยังมีฟังก์ชันหนึ่งก็คือมีเหมือนรูปดวงอาทิตย์นะครับ เราก็กดค้างไว้นะครับ มันก็จะมีไฟขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ เราก็สามารถเอาไปวัดในที่มืดๆได้นะครับ ส่วนกดอีกครั้งหนึ่งไฟก็ดับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ